กันที่อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ กองทุนดารารัศมีรำลึกได้เตรียมจัดพิธี ฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งวันประสูติเจ้าดารารัศมี ยี่สิบ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ พร้อมกับย้อนประเพณีในยุคสมัยพระราชชายาเจ้าดารารัศมีด้วยขบวนแห่แบบโบราณ ที่อาคารทำการมูลนิธิส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวไทยภูเขาในพระบรมราชานุเคราะห์เจ้าสุรีณเชียงใหม่ ประธานกองทุนดารารัศมีรำลึกได้แถลงข่าวเตรียมจัดพิธีฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แห่งวันประสูติเจ้าดารารัศมี พระราชชายาในรัชกาลที่ ห้า วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กู่พระอัฐิสุสานขัตติยราชตระกูล ณ เชียงใหม่ วัดสวนดอกพระอารามหลวงตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์จะเสด็จมาทรงเป็นองค์ประธานพร้อมร่วมพิธี การทูลเชิญพระขวัญหรือว่าฮ้องขวัญ ซึ่งเป็นพิธีกรรมเรียกขวัญให้กลับมาสถิตประจำตัวตามความเชื่อของชาวล้านนา
คุณผู้ชมครับภายในงานจะมีขบวนแห่แบบโบราณเพื่อย้อนภาพอดีตของล้านนาและสืบสานจารีตประเพณีในยุคสมัยพระราชชายาเจ้าดารารัศมีและหลังจากนั้นครับกองทุนดารารัศมีรำลึกนะครับก็จะมีการจัดทำหนังสือวาระครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีพระราชชายาเจ้าดารารัศมีและดำเนินโครงการจัดสอนงานดอกไม้งานฟ้อนเล็บเพื่อตามรอยนะครับโดยเมื่อได้สมาชิกมาแล้วครับก็จะมีการประกวดและรับรางวัลจากกองทุนดารารัศมีรำลึกเพื่อสานต่อเรื่องราวของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีให้คงสืบต่อไปครับ
ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็สะท้อนประวัติศาสตร์อีกหนึ่งอย่างของจังหวัดเชียงใหม่กันด้วยค่ะ
ครับ